กราบสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel ถ้าเพื่อนๆชมคลิปแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่เพชรนะคะ คลังเล็งแจกเกษตรกรหลังละ 15,000 บาท ให้ 9 ล้านครัวเรือนนะคะไม่ต้องลงทะเบียนได้หมดทั้งชาวนาชาวไร่ชาวสวนประมงปศุสัตว์เร่งสรุปพิธีการจ่ายก่อนเสนอครม.นะคะ เมื่อวันที่ 9 เมษายน นายอุตตมะสาวนายนรมว.คลัง เปิดเผยถึงมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรจากโควิดว่าในวันที่ 10 เมษายนจะหารือกับผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.เพื่อหาข้อสรุปมาตรการการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อีกครั้งก่อนเสนอให้ครม.เห็นชอบโดยเร็วที่สุด ซึ่งจากการหารือเบื้องต้นยังมีรายละเอียดต้องกลับไปพิจารณานะคะยังไม่ได้สรุปนะคะ ด้านนายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารกล่าวว่าการหารือให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรกับรม.คลังในวันที่ 9 เมษายนยังไม่ได้ข้อสรุปเนื่องจากต้องทำรายละเอียดเพิ่มเติมในประเด็นที่สำคัญ 3 เรื่องคือ 1 จะให้ความช่วยเหลือเป็นครัวเรือนและให้จำนวนกี่ครัวเรือน 2. ให้เงินช่วยเหลือครัวเรือนจำนวนเงินเท่าใดต่อครัวเรือน 3. วิธีการจ่ายเงินจะจ่ายกี่ครั้งหรือครั้งเดียวโดยต้องคำนึงถึงงบประมาณจากพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทให้อยู่ในส่วนของวงเงินช่วยเหลือเยียวยา6แสนล้านบาทที่ดูแลทั้งด้านการสาธารณสุขและก็อาชีพอิสระและก็เกษตรกรด้วยนะคะนายอภิรมย์กล่าวว่ายังมีรายละเอียดต้องไปดูเพิ่มเติมว่ากลุ่มเกษตรกรที่ได้จะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับอาชีพอิสระที่ได้รับเยียวยา 5,000 บาทผ่านการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันหรือไม่ เพราะในหลักการกระทรวงการคลังไม่ต้องการให้มาตรการช่วยเหลือซ้ำซ้อนกันเพราะต้องการกระจายการช่วยเหลือไปให้ถึงจำนวนคนมากที่สุด นายอภิรมย์กล่าวว่าสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่จะรับเงินช่วยเหลือจะครอบคลุมทั้งหมดทั้งชาวนาชาวไร่ชาวสวนชาวประมงและปศุสัตว์ที่มีการลงทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประมาณ 9 ล้านครัวเรือนโดยไม่จำเป็นต้องมาลงทะเบียนใหม่เพราะกระทรวงเกษตรขึ้นทะเบียนไว้หมดแล้วกว่า 99% อาจจะมีส่วนเก็บตกบ้างนิดหน่อยเท่านั้น วันที่ 10 เมษายนจะสรุปมาตรการได้อย่างแน่นอน หากจ่ายครอบครัวละ 15,000 บาท เหมือนอาชีพอิสระ 9 ล้านครัวเรือน ก็จะใช้เงินไม่เกิน 1.3 แสนล้านบาท ซึ่งเป็นการใช้เงินจากพรก.กู้เงิน ไม่ได้ใช้เงินของธนาคาร โดยการจ่ายเงินจะจ่ายผ่านบัญชีธกส.ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นลูกค้ามีบัญชีกับธนาคารทั้งหมด เหลือ 400,000 ครัวเรือนที่ไม่มีบัญชี นายอภิรมย์กล่าว นายอภิรมย์กล่าวว่าในหลักการการช่วยเหลือคงไม่น่าได้เงินมากกว่า 15,000 บาทต่อครัวเรือน เพราะเป็นมาตรการช่วยบรรเทาผลกระทบ และเกษตรกรแต่ละครัวเรือนผลผลิตเช่นข้าว มันสำปะหลังข้าวโพดก็มีมาตรการช่วยเหลือโดยเฉพาะอยู่แล้ว เช่นมาตรการการประกันรายได้ ซึ่งเงินช่วยเหลือทั้งหมดจะอยู่ในวงเงิน 600,000 ล้านบาท ตามกรอบพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นข่าวนะคะจากข่าวสดออนไลน์นะคะ ที่ ผู้จัดการธนาคารธกส.คุยกันกับรมว.คลังนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ผลสรุปนะคะ ผลสรุปคงเป็นพรุ่งนี้วันที่ 10 นะคะ แต่เขาก็เล็งไว้ว่าจะจ่ายเป็นครอบครัวครอบครัวละ 15,000 บาทนะคะ โดยมีรายชื่ออยู่แล้วนะคะ ขึ้นทะเบียนไว้อยู่แล้วเนาะเกษตรกร แต่เขาก็ไม่ต้องการให้ซ้ำซ้อนกับเงิน 5,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเราชาวเกษตรกรก็รอลุ้นกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี